ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทุกคนล้วนผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิต สิ่งสำคัญคือต้องอดทนกับตนเองและปล่อยให้ตัวเองได้รักษาตัวเอง การหาวิธีการรับมือกับความเครียดที่ดีต่อสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ หากคุณกำลังดิ้นรน อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือ พักสมองจากโลกบ้างก็ไม่เป็นไร บางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้เพื่อตัวเรา ก็คือการละทิ้งความรับผิดชอบ และมุ่งความสนใจไปที่ความต้องการของตัวเอง การนอนหลับเป็นสิ่งสำคัญ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณนอนหลับเพียงพอ เพื่อที่คุณจะได้ทำงานได้ดีที่สุด บางครั้งการเห็นแก่ตัวก็เป็นเรื่องปกติ บางครั้งเราก็ต้องให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นอันดับแรก เพื่อที่จะมีสุขภาพที่ดีและมีความสุข การมีระบบสนับสนุนเป็นสิ่งสำคัญ จงรอบล้อมตัวคุณกับคนที่รักและห่วงใยคุณ การไม่มีคำตอบทั้งหมดก็เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติที่คุณจะสับสนและไม่แน่ใจเกี่ยวกับชีวิตของคุณ สิ่งสำคัญคือการก้าวไปข้างหน้าต่อไป การค้นหาความสุขจากสิ่งที่เรียบง่ายในชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ ชื่นชมสิ่งเล็กๆน้อยๆ เช่น กาแฟดีๆสักแก้ว หรือวันที่มีแสงแดดสดใส คุณสามารถเปลี่ยนใจได้ คุณไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างที่คิดออกตลอดเวลา การทดลองและการลองสิ่งใหม่ๆเป็นเรื่องปกติ การซื่อสัตย์กับตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ อย่าพยายามเป็นคนที่ไม่ใช่ อยู่กับปัจจุบันขณะ อย่าจมอยู่กับอดีต หรือกังวลกับเรื่องในอนาคต จงขอบคุณสิ่งที่คุณมี แม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด ก็ยังมีบางสิ่งที่ให้คุณขอบคุณเสมอ การให้อภัยตัวเอง ทุกคนทำผิดพลาดได้ สิ่งสำคัญคือต้องให้อภัยตัวเองและเดินหน้าต่อไป มีเมตตาต่อตัวเองและผู้อื่น โลกต้องการความเมตตามากขึ้น เชื่อมั่นในตัวเอง คุณสามารถทำได้ทุกอย่างที่คุณตั้งใจจะทำได้ ไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลงและเป็นคนที่คุณอยากเป็น จงเรียนรู้ที่จะซื่อสัตย์กับตัวเองและผู้อื่น และคุณจะค้นพบความหมายในชีวิตของคุณ